เจริญพรท่านผู้ชมทั้งหลายตอนนี้พระอาจารย์อยู่ที่กาญจนบุรีนะ ได้มาทำสามีจิกรรม หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเสร็จก็ ถือโอกาสในการมาชมวิวในตัวเมือง อยู่ที่สกายวอล์กนะ บรรยากาศในยาม หาค่ำๆ บรรยากาศดีนะโยมนะ ธรรมชาติ ที่สกายวอล์กนะ อยู่ที่กาญจนบุรี บรรยากาศดีมากเลย อยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีนะโยมนะมาสกายวอล์ก บรรยากาศ ยาม ค่ำๆแดดลมลมตก สวยไปอีกแบบนะ อยู่ที่ตัวเมืองกาญพรุ่งนี้ว่าจะไปสะพานมอญนะ มากับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ ทำสามีจิตกรรมเสร็จตอนเย็นก็เลยมาชม บรรยากาศ ยามเย็น มากับน้องเนน ท่านสท เรือคันเล็กมากแต่ทำไมลาก บรรยากาศดีนะโยมนะ ที่กาญจนบุรี เพิ่งทำสามีจิตกรรมเสร็จนะโยมนะก็เลย หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านพามาในตัวเมืองซึ่งห่างจากวัดประมาณสามสิบกิโลมาชมวิวภาพบรรยากาศในยามตอนเย็น พรุ่งนี้ว่าจะไปสะพานมอญ จะไป ล่องเรือ นะครับ บรรยากาศดีมาก โน่นถ่ายภาพสวยนะเป็นภูเขาแล้วก็วิวพระพุทธรูป แล้วก็มีตัวหนังสือที่เขียนว่ากาญจนบุรี ทำให้นึกถึงคำกรที่บอกธรรมชาติวาดวิมานผ่านขอบฟ้า คือคุณค่าความงามตามวิถีเป็นมนุษย์อยากงามหมั่นสร้างดีคือวิถีเสริมคุณค่าให้น่าชม ธรรมชาติเขาก็งามโดยอัตโนมัติ ไม่มีการ แต่งเสริมเติมแต่งอะไรนะเขาก็สวยเป็นธรรมชาติของเขา นะครับ คนเราก็เหมือนกันถ้าอยากสวยอยากงามอยากหล่อก็ เขาบอกว่าให้รักษาศีล เพราะว่าทานนี่ทำให้รวย ศีลนี่ทำให้สวยทำให้หล่อ นะภาวนาทำให้ฉลาดทำให้เจริญพอเราเกิดมาฉลาดเจริญแตกต่างกันก็เป็นเพราะว่าปฏิบัติธรรมมาไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่ะมาไลฟ์สดให้โยมได้เห็นภาพบรรยากาศในตัวเมืองแค่นี้แหละนะโยมนะ บรรยากาศดี ตอนเย็น หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านไม่ไม่ไม่ขึ้นมาด้วย ท่านอยู่ด้านล่าง บรรยากาศดี วิวดีมากเลยโยม ป่ะน้องเนน เอาไว้เพียงแค่นี้นะโยมนะ สาธุผมโมทนาทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม